เอาเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยว
เซิร์ฟเดิมเลย
มึงรู้ไหม ทำไมนี่นนท์ทำไมที่กูต้องวางบล็อกสลับกระจกอันนี้นนท์กระจกสลับกับเหล็ก
บอกไม่ บอกไม่พอ
ทำไม
เอาฟังเอาอันนี้ก่อนดีกว่านนท์มึงรู้ไหมทำไมกูจะวางเหล็กไล่ให้เป็นทองนะพี่แล้วก็เพชรแล้วก็ไอ้นั่นนนท์รู้ไหมทำไม
ทำไม
เพราะว่ามันสื่อว่ากูกำลังแบบชีวิตเราอ่ะต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนนท์พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนนท์
เมื่อวานไม่ใช่แบบนี้ป่ะวะ
<laughs> ลายพิษมันกากสุดเลยนะภูมิมึงรู้ใช่ไหมในหนึ่งในนั้นอ่ะ
เดี๋ยวน้องนะมึง
แล้วเหล็กของพี่ภูมิหมายถึงอะไรครับ
อ่ะ
ไอ้นนท์เออนนท์มึงรู้ไหมทำไมกูวางบล็อกที่แบบของมีค่าสลับกับกระจกนนท์
วีมาดูดิวี อันเนี้ย
มึงรู้ไหมทำไมนนท์มึงรู้ไหมทำไม
อ่ะ ให้เท่าไหร่วีให้เท่าไหร่ ทำไม
มึงรู้ไหมเพราะว่าเหมือนสมมติกูแบบสมมติกูแบบกูได้เข้าใจบางอย่างแล้วพัฒนาตัวตนขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเกิดความว่างเปล่าในจิตใจไว้นนท์ ก็กูเลยวางสลับกัน
ไอพิษมันกากสุดเอง
อ๋อ ความว่างเปล่า
โอเค
บอกเฮ้ย
มึงเข้าบ้านกูมาเข้าบ้านกูมาเข้าบ้านกูมา
บ้านมันมีอะไรบ้างข้างใน
มึงรู้ไหมทำไมกูถึงจุดไฟบนนี้นนท์
ใช่ไหม
ทำไม
เพราะมันไม่เคยดับเพื่อนมันเหมือน เจตนารมณ์และความหวังกูยังไม่เคยดับไปไหนเพื่อน
มึงเอามือทุบดิมึงเอามือทุบดิ
เออ ถ้าเอามือถือก็ดับเลยใช่ป่ะ
อะไร
มันโกรธจริงนะเว้ยกูบอกให้
เอาเนี่ยติด
<laughs>
ติดติดเยอะติดเยอะ
โอ้ เออถือว่าไม่เคยดับจริงไหวไม่ต่อโคตรเร็วเลยแต่
แค่นี้เหรอพี่ภูมิ
เดี๋ยวกูสาวต่อเลยนนท์มีบล็อกเพชรอีกปะ
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยมันใช้